ครับวันนี้เรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับอ่าก็ ตอนที่แปดนี่ก็ได้ได้ไปอยู่เก้าตอนนั้นนะครับตอนที่แล้วนั้น อ่ากำมาน้อยบก็ขี่ยนต์หงบินสูดไปเออไปปะใส่อัน อ่า อันที่พักของ <laughs> เออไม่ใช่อันอัน ที่อยู่ของอัน <coughs> ไม่ใช่ขอโทษที <coughs> ไม่ใช่ของคนนะครับเออมันคงจะเป็นผีพายผี ยักษ์ผีอย่างก็อย่างนั้นก็เลยอยากจะสูดลงไปก่อนนะก็ <laughs> ครับ วันนี้เราลองมาต่อแล้วครับเห็นไหมก่อน ครับเรามาเราเราจะต่อนะครับเราไปดูอันลักษณะการเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับแม่ค่าวโบราณนะเออ อันค่าวโบราณนะเปิ้นมีลักษณะของการเขียนค่าวเปิ้นก็คือ อัน เจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบาทหลังบาทหน้านะเห็นไหม อันนี้คือหลักการ ของเปิ้นมีมาตั้งสามร้อยสี่ร้อยปีแล้วนะครับเออไปเปลี่ยนเปิ้นไม่ได้นะก็มา อ่าเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวยังได้นะครับก็เอามาดูเลยนะเห็นชัดๆเลยนะมาบาทที่หนึ่งเนี่ย ภาพผจญเออมีสามกำเห็นไหมอ่าวรรคที่สองพุงคนตำจ้าสี่กำเห็นไหมเออสองวรรคนี่มี อ่ารวมกันเป็นเจ็ดใช่ไหมเปิ้นบอกว่าเจ็ดกำเตียวอ่าเตียวไว้ก่อน <laughs> เจ็ดกำเนี่ยเขียนไปก่อนนะใช่ไหมอ่าภาพผจญพุงคนตำจ้าเนี่ยเขียนไปก่อนได้ไหม อ่าแล้วก็สามตัวเหลียวไว้แล้วเนี่ยบ่ออาจล่างเนี่ยมีสามกำล่างเหลียวมหาจ้าเนี่ยอันนี้เหลียวแบบอัน อ่าเนื้อเรื่องที่มันต่อเนื่องกันนะครับอ่าไม่ใช่อันจะเหลียวแบบสละก็ได้หรือ เป็นเนื้อเรื่องก็ได้นะก็มาไปหาเหลียวเหลียวไปหาใช่ไหมเหลียวไปหาแบบ อันเนื้อเรื่องให้มันเนี่ยสามตัวเหลียวบาทหลังบาทหน้า <laughs> บาทหลังบาทหน้ามันก็คือ อันบาทสามบาทหนึ่งบาทสองมันก็ที่มันอยู่ลุ่มหน้าลุ่มหลังนะมันก็แม่นหมดละกูบาทนั่นแหละสรุปแล้วกูบาทนั่นมันก็คือลักษณะ เจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบาทหลังบาทหน้านะก็มาเนี่ยอันนี้คือ ลักษณะกันอ่ากฎเกณฑ์ในการเขียนค่าวโบราณเปิ้นนะครับมาเดี๋ยวนี้อันค่าวโบราณเนี่ยเปิ้นมีอยู่สามบาทด้วยนะก็มา ยกเว้น <laughs> ยกเว้นเปิ้นเอาบาทบาทหนึ่งกับบาทสามเนี่ยมันยุบลงมาเนี่ย <laughs> มันก็เหลือบาทเดียวนะหายไปบาทนึง <laughs> อันนี้เนี่ยที่คนบ่เข้าใจกันนะครับ <laughs> อันก็ยังว่านะเฮาเฮาก็บ่ว่ากันเนาะครับเออ อันตามันคนเฮามันเหมือนกันเนาะครับเอออ่าครับอัน อ่า ค่าวมันมีอยู่สามบาทด้วยนะหนึ่งบาทมันมีอยู่สี่วรรคนะครับ <laughs> อันอันที่ที่ว่าห้องเป็นฉันทลักษณ์น่ะก็คืออันตายแต่ละวรรคนั่นน่ะของในแต่อันละบาทนั่นไหนมา อ่าทั้งหมดนั่นน่ะใต้ของวรรคน่ะเปิ้นจะมีกำหนดเสียงนะครับ <laughs> เห็นไหม เปิ้นจะกำหนดเสียงว่าลงเสียงนั้นเสียงนี้นะครับเห็นไหมนั่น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 เปิ้นห้องว่าฉันทลักษณ์นะ <laughs> ฉันทลักษณ์ <laughs> เปิ้นกำหนดนะว่ามือดิ้นบ่ได้ดิ้นบ่ออกเลยอย่ามาเสียงอื่นใส่ไม่ได้แล้วกันเนี่ยนี่เปิ้นห้องว่าค่าวนะเห็นไหมครับก่อนเราจะไปนั่นเขาก็มาดูก่อนแล้วก็ไอ้ใต้วรรคต่างๆไหนมาเนี่ยเอาดูนะครับมาเริ่มนะครับ ตายวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งอ่าตายวรรคที่หนึ่งอ๋อฮือลงเปิ้นกำหนดแล้วนะครับมันในโบราณล่ะ เปิ้นฮือลงเสียงสามัญหรือจัตวานะครับไอ้จนเออไอ้จนเนี่ยมันเป็นเสียงจัตวาโอเคนะครับเห็นไหม อ่าอันใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ยเปิ้นฮือลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวาเห็นไหมเนี่ยอัน วรรคที่สามนี่ไหม ออกดี <laughs> ดีเป็นเสียงสามัญใช่ไหมใช่ไหมอ่าเปิ้นมีอยู่สองเสียงตัวนี้นะครับเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหม อ่าอันอันดีดีเป็นเสียงอันสามัญนะครับเห็นไหมสามัญนะโอเคนะครับเห็นไหมอ่าเนี่ย สามัญก็ได้นะครับจัตวาก็ได้นะไอ้ไอ้เนี่ยวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ยโอเคนะครับวรรคที่สอง วรรคที่สองของอันอันบาทที่หนึ่งเนี่ยอ่าเปิ้นให้ลงเสียงตรีนะก็เห็นไหมอ่าจะตียาวก็ได้ตีสั้นก็ได้นะจ้าเป็นเสียงตียาวครับเห็นไหมเนี่ยนะฮะ อันอันเสียงตียาวนะครับเห็นไหมไอ้ไอ้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สองนี่เลาะ <laughs> เลาะนี่เป็นเสียง ตีสั้นนะครับเนี่ยตีสั้นตีตายนะเห็นไหมเลาะเห็นไหม อ่าอันการกำหนดเสียงตีเนี่ยนะเปิ้นฮื้อกำหนด อันแบบอันเสียงไตยวนเชียงใหม่นะครับอ่าหรือภาษาไทยนะครับอ่าเลาะเห็นไหมเป็นเสียงตีสั้นเห็นไหมจ้า เป็นเสียงตียาวนะไหมเลาะจ้าเห็นไหมเปิ้น จะไปเอาเสียงอันอันแบบอันใจใจใจลือใจยองมาใส่ไปได้นะครับเนี่ยเปิ้นเขาชอบเอาเนี่ยนะกำอย่างเงี้ยไหนมันเนี่ยเนี่ย เนี่ยคำว่าหมดเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ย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 อันเนี้ยภาษาไทยเปิ้นออกเสียงเอกนะครับหมด <laughs> หมดเห็นไหม อันนั้นนั้น ล้านนา ไตยวนล้านนาเปิ้นออกเสียงจัตวานะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย หมดเสียงหมดสอย <laughs> หมดเสียงหมดสอยใช่ไหมอันไตลือกับไตยองเปิ้นนั้นเปิ้นออกไปเสียงตีละ หมดเสียงหมดซอยหมดเสียงหมดซอยแล้วก็เปิ้นก็เอามาเอาหมดเนี่ยมาใส่จันละเนี่ยมันมาใจครับมาใจมาใจ มาใจแล้วก็อันนี้มันเป็นเสียงตีแบบอันแปลงเทียมเทียมครับมันมาได้แต่ท่านเอาอี้ได้ก็เนี่ย เอาหมดนี้ใส่ได้กันเนี่ยนะหมดง่ามหมดเนี่ยเนี่ยหมดคันไฟอย่างเนี้ยมันมาใส่ตัวนี้ได้ครับอันนี้เสียงตีครับเห็นไหม แต่เอามาแปลง <laughs> เสียงตีแปลงๆอ่ะมันเทียมเทียมแบบ ไตลือเรามาใส่ไปได้นะครับถ้าอย่ามายุ่งนะครับอันนี้คือฉันทลักษณ์ของไตยวนเชียงใหม่นะครับเออโอเคนะครับ <laughs> ท่านก็โปรดเข้าใจไปเลยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ อ่าเฮามาอู้ถึง อ่าวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งต่อไปนะครับอันนี้ก็ลงด้วยเสียง โทพิเศษโทเมืองนะครับ <laughs> โทพิเศษโทเมืองอ่ะใช่ไหม อ่าอันโทพิเศษโทเมืองเนี่ยท่านก็คง รู้จักนะครับเห็นไหมเจ้า ล่างซอยเนี่ยเนี่ยอันลอยอ้อยเนี่ยเนี่ยมันเป็นเสียงอันอัน อืมโทพิเศษโทเมืองของอันไตยวนเชียงใหม่นะครับ <laughs> มีที่เดียวในโลกนี้นะครับ <laughs> บ่มีแล้วครับบ่มีแล้วครับเห็นไหมอันภาษาไทยมันออกเสียงโทปกตินะครับล่างนะครับ อาจล่างนะครับอาจล่าง <laughs> อาจล่างนะครับอาล่างนะครับ ล่างมันเสียงโทนะครับโทปกตินะครับอาจล่างนะครับอาจล่างเห็นไหม อันลือไตลือกับไตยองเปิ้นออกเสียงเอกนั่นล่างนะครับเห็นไหมอาจอาจเป็นอาจลาง <laughs> ลางนะครับอาจลาง <laughs> อาจลางเห็นไหมมันเป็นเห็นไหมมันเป็น มันมันปิ้นกันไปหมดนะครับมัน <laughs> ท่านจะไปเอาเสียงไตยวนไตลืออันอ่าไตยองเท่านี้ไตยองไตลือมามาป่นนะครับเห็นไหมอันนี้มันเสียงไตยวนเชียงใหม่นะครับล่างเสียงโทพิเศษตัวเมืองนะครับเอาต่อไปว่า ใต้วรรคที่สี่นี้ลงด้วยเสียงสามัญครับใครนะครับใคร <laughs> ใคร <laughs> เนี่ยภาษาไทยแต่นะพวกเขา สามร้อยสี่ร้อยเป๋พวกกระจายร่วมกันแล้วก็ใครกลัวใครอ่ะใครใช่ไหมอันนี้ใครนะไอ้ใครนะมันมันภาษาไทยนะ อัน อันอ่าบางทีบางเหนือพวกก็ไผ่เนาะก็ไผ่ใคร <laughs> ใครก็ยังได้นะ <laughs> เนี่ยพวกก็มาป่นแล้วก็แอบว่าใช่ไหมถ้าเกิดว่าเอาละได้อะไรไหม ฉันทลักษณ์บาทที่หนึ่งใช่ไหมบาทที่หนึ่งใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวา ใต้วรรคที่สองคือลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้เนี่ยโอเคนะอันนี้เป็นเสียงตียาวนะครับ ใต้วรรคที่สาม ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับล่าง <laughs> วรรคที่สี่นี่อันลงด้วยเสียงสามัญแหมเปิ้ลกำหนดเสียงนะครับ <laughs> ทีนี้เอามาต่อ อันบาทที่สองนะครับบาทที่สองนี่มันก็คือบาทก้อมข้าวก้อมนะครับแม่ท่านลองนึกถึง อันที่มันติดปากกันมานะก็สาวรับเจ้ากี่เข้ามากองเบาเจ้ากองกี่จิกะต้มกี่จิกะน้อยเออนั่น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 ละนั่นละ ครับสาวรับเจ้านะครับมา มันเสียงตียาวนะครับเห็นไหม อันเรียบเลาะเลาะไปเสียงตีสั้นนั่นแหละโอ้ไปตะกี้แล้วนะครับ <laughs> เลาะ อ่าหัวใจแบบอันเสียงไตยวนเชียงใหม่นะครับเลาะที่มันนับว่าเป็นเสียงตีนะเออจะไปเอาไตลือไตยองมาปนแล้วก็ไม่มาแกแล้ว วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียง จัตวานะครับใส <laughs> โอเคนะใสใช่ไหมนะเสียงจัตวาใสเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้เนี่ยใสเสียงจัตวาใสนะไงไหม แต่ไตลือไตยองปุ่นปุ่นใส ใส ปุ่นปุ่นปุ่นใสขึ้นไปทางบนปุ่นใส <laughs> เนี่ยเนี่ยมันเป็นเสียงจัตวามันปุ่นจะขึ้นไปปุ๊บใกล้เสียงตีวะนะ <laughs> โอเคนะ อ่าอันนี้บ่ต้องเอาไตไตไต ไตลือก็ไตยองมาป่นนะครับโอเคนะครับ <laughs> อูไปอูมาก็มันเรียกว่านะ เอาอันวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสมันครับไวไวนะครับนงไวใช่ไหมไวไวเสียงสมันนะครับไหมโอเคนะครับ วรรคที่สามวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหมพวกกำหนดเสียงมานะซ้อย ซ้อยเสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมได้อะไรได้ไปสองบาทอะไรไหม ได้ไปสองบาทอะไรไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่าอัน อันบาทบาทที่สามแล้วครับ <laughs> อันนี้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามโอ้ไปตะกี้แล้วนะครับเห็นไหมเปิ้นลงเสียงสามัญหรือจัตวาก็ได้นะครับอันนี้ดีเป็นเสียงสามัญนะครับเห็นไหม วรรคที่สองนี่ลงด้วยอัน เสียงโทพิเศษแล้วครับลอยลอยลอยเสียงโทพิเศษแล้วก็ลอยเห็นไหมโอเคแล้วก็ลอย เป็นเสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหม อันวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญก็แปง <laughs> แปงแปง อ่าโอเคนะครับแปงอ่า อ่าโอเคนะครับเห็นไหมวรรค วรรคที่สี่ที่ลงด้วยเสียงตีนะครับตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้อ่ายักเป็นเสียงตีสั้นนะตีสั้นตีตายนะยัก <laughs> อ่าโอเคนะครับอ่าโอเคนะครับอ่า อ่าได้ละได้ละมาอ่าสีชมพูเนี่ย ที่ผมหมาย <laughs> ดูเนี่ยอันนี้คือฉันทลักษณ์ของค่าวโบราณพวกนะครับพวกจะกำหนดเสียงนะครับ <laughs> ตามที่ผมอธิบายไปตะกี้เนี่ยเออท่านก็ไปดูแล้วการเขียนค่าวท่านต้องเอาเสียงอย่างนี้มาใส่ก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่เอาอันเสียงอื่นๆมาใส่ปนมันไม่ใช่ค่าวละอย่างนั้นนะเออไหม <laughs> ค่าวมันมันจะต้องยี่นะ ค่าวอันหงหินมันเป็นตัวอย่างมันนะอันโบราณสามร้อยสี่ร้อยปีมันนะครับเห็นไหมเอออันค่าวอันอื่นๆมันที่หลังครับเออโอเคนะครับ <laughs> ครับ ทีนี้เอาหูฉันทลักษณ์นั่นนะครับเห็นไหมทีนี้เรามาดูอัน อ่าเปิ้นฮ้องว่าความสัมพันธ์ของแต่ละบาทแต่ละบาทแล้วบนแง่ใดกันเลยเห็นไหมอ่าที่เปิ้นฮ้องว่าค่าวนะเห็นไหมเปิ้นจะเอาใต้นะกำใต้ของอัน แต่ละบาทแต่ละบาทมันโยงกันนะใต้ของอันบาทที่หนึ่งเนี่ยใครเปิ้นเอามา มาโยงกับอันใต้วรรคที่สองของบาทที่สองเนี่ยใสเห็นไหมสระไอกับสระไอเหมือนกันเห็นไหม โยงกันก็คืออันสัมผัสสระนะครับ <laughs> สัมผัสสระนะครับเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหมใต้ของ บาทที่สองเนี่ยสร้อยนี่นี่สร้อยประกอบมาโยงกับอันนั้น ใต้ของวรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ยแม่ลอยแม่เห็นไหม ก็คือการสัมผัสสระนะครับสร้อยกับลอย <laughs> ยกเว้นมันเป็นจะเป็นอ่าสัมผัสเทียมเทียมก็มีนะครับ <laughs> โอเคนะครับอัน ใต้ของ บาทที่สามเนี่ยยักนะครับแม่ยักเห็นไหมอ่า เปิ้นก็เอามา สัมผัสกับอันอ่าใต้ของวรรคที่สอง ของบาทที่หนึ่งของบทต่อไปเนี่ยเนี่ยมา พัก ยักพัก โอเคนะอ่าแล้วจะให้ดูต่อไปนะครับหมายไหมอ่าใต้ของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยองค์องค์ องค์นะครับ องค์นะครับจำไว้ดีมันเป็นองค์นะองค์ แลองค์องค์เสียงสามัญนะก็มาเสียงสามัญ พวกมาอันสัมผัสกับอัน ใต้วรรคที่สองของบาทอัน <laughs> อันบาทที่สองเนี่ยคือตน <laughs> เออเนี่ยองค์กับตนมันนะเพิ่นสัมผัสกันได้นะครับ <laughs> อันนี้แหละเพิ่นฮ้องว่าสัมผัส อ่าสัมผัสอันอ่าสัมผัสเลือนสัมผัสเทียมเทียมสัมผัสเพี้ยนนั่นแหละที่เขาฮ้องกันมาเดียวนะ มาใจกันอีลูก อันนี้เห็นไหม อันนี้มันอันโตนเนี่ยมันก็สะกดไม่กงไม่กงเหมือนกันนะครับมาเนี่ยเนี่ยสะกงเนี่ย สะกดด้วยตัวหน้านะครับนอนหนูเนี่ยเห็นไหมอันองเนี่ยมันก็ไม่กงเหมือนกันเห็นไหมสะกดด้วยตัวงะงองูเนี่ยองเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม อ่ามันไม่กงเหมือนกันเห็นไหมอันสะกดด้วยตัวงองูหรือสะกดด้วยตัวนอนหนูเนี่ยเปิ้นก็ถือว่าเป็นการสัมผัสกันได้นะองค์กับตนเนี่ย <laughs> ประเดี๋ยวนี้มามามาใจกันแล้วนะครับ อันกรรมการนั่นหลายแหล่แล้วบตีผิดหมดอ่ะโอ้ใครเขียนมาอีผิดหมดอ่ะเออเนี่ยไหมเออเปิ้นว่ากรรมการนั้นยังมันลึกซึ้งเลยไปเป็นกรรมการมันก็ตีมันผิดหมดแล้วมาเขียนข้าวนะเอออันสัมผัสเลียนสัมผัสอันเทียมเทียมสัมผัส เลือนเลือนสัมผัสเพี้ยนเพี้ยนอย่างนี้พ้นใจกันนะครับเห็นไหมเนี่ยการโบราณพ้นใจกันนะครับเออเห็นไหมเออถ้าไม่เชื่อเราไปอ่านดูมันม่วนนะครับเออโอเคนะครับ อะไรเอาอู้เอาอู้ถึงอันแต่ละบาทไปแล้วนะครับการสัมพันธ์ของแต่ละบาทแต่ละบาทไปแล้วนะครับ ทีนี้เอามาอู้ระหว่างวรรคพ่องนะครับเออเอาละระหว่างวรรควรรคภายในบาทนะเอามาอู้ เอามาอู้วรรคหนึ่งวรรคสองของแต่ละบาทไปก่อนนะครับมาทีนี้มันถ้าจะอ่านจะเข้าใจนะครับ อันการสัม สัมพันธ์นะครับสัมพันธ์อันของวรรคหนึ่งกับวรรคสองเนี่ย เปิ้นจะใช้การสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่นะครับเปิ้นไม่ใช่เอาสระมา อันอันสัมผัสกันนะครับเห็นไหมอ่าเปิ้นไปจะเน้นอันสระมาสัมผัสกันนะครับเห็นไหมแต่ถ้าสมมติมันอัน อันสัมผัสด้วยอันอันอ่าแบบสระได้แล้วครับเออก็ดีไปนะครับก็ดีไปนะครับแต่ถ้ามัน มันมันมาสัมผัส บ่ได้ก็บอกเป็นอย่างพวกเอาสัมผัสแบบสระนะครับแบบโอ้หูเรื่องนะเห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมเอาโอเคนะครับแบบนี้ไอ้บาทที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหม จังหงเรียบเลาะนิเวศอ่าเออเฮ้ยเฮ้ยบนไม่ ภาพพระโจรเออมันเออมันต้องเลื่อนไปหรอกฮะเออโทษทีนะครับภาพพระโจรฝูงคนเอออันนี้มันสัมผัสอัน สระได้นะครับเห็นไหมโอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่าฟุกไปนะครับฟุกสมบัติไปนะครับบ่ใช่วันบ่ใช่วันเน้นสัมผัสนะคนอ่านไหมฝูงโจรโจรก็คนอันนี้การเป็นการสัมผัสสระนะครับ แต่อัน วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองของบาทก้อมเนี่ยนะครับเห็นไหม จังหงเรียบเลาะนิเวศ <laughs> เลาะนิเวศเห็นไหมเลาะบ้านน่ะเลาะนิเวศคำใสเนี่ยเห็นไหมไม่จำเป็นจะต้องเอาสระอ้อสระอ้อมา มาใส่มาไม่ต้องต้องอ่าจังหงเรียบเลาะก็ก็เมาะแม่เมาะคำใส <laughs> บอกต้องเอาสระอ้อสระอ้อไปใส่นิเวศนิเวศคำใสเลาะนิเวศก็คือบ้านนั่นแหละ <laughs> อันนี้เนี่ยเหรอเห็นไหมวรรควรรคที่หนึ่งวรรคที่สองของอันบาทก้อมเนี่ย มุขวดีเห็นไหมผิวงาม <laughs> ผิวงาม <laughs> มันต้องมันต้องว่ามุขวดี อ่า อีหลีสาวลอยลอย <laughs> มันต้องเอาดีๆอีมาใส่แล้วมาผิวงาม <laughs> ผิวงาม เปิ้นอู้หูเรื่องเลยมาโอเคนะครับ อ่าก็ถือว่ามันสัมผัสสระได้ก็ถือว่าพกไปนะก็มาถือว่าจะเน้นมันเป็นสัมผัสเนื้อเรื่องกันเป็นส่วนใหญ่ก่อนนะครับมาถ้ามัน ถ้ามันอันสัมผัสสระแบบอี้ได้นี่ก็ถือว่ามันเป็นพวกไปนะก็ผจญฝูงคนจำจ้าเออเนี่ยมัน มันเลยเอาเอา ประโยคมาสัมผัสสระ แบบกันได้โดยแบบพุกพุกมันพุก <laughs> สัมผัสนะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาอู้ถึงบาทที่สองและบาทที่สามแล้วครับของแต่ละวรรคไหนมาเอาบาทบาทที่หนึ่งก่อนนะวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งไหนมาสามตัวเลี้ยวนะเห็นไหม ปนจะเลี้ยวแบบอันสระก็ได้นะอันสระอาสระอาก็ได้เอออันนี้ก็สระอานะครับ <laughs> แต่มันเป็นสะกดอันนั้นอันสะกดแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะก็ไอ้จ้าอ่าจ้าอันนี้ละละมันก็ควงเป็นละล่านะก็ล่านะมา ล่ากับล่างอะไรอันนี้ก็เป็นการนั้นสระอาสระอาเหมือนกันนะสัมผัสอ่าเทียมเทียม <laughs> เป็นว่าสัมผัสเทียมเทียมสัมผัสเลื่อนเลื่อนเห็นไหมอ่าบ่อาจล่างเหลียวมาหาจ้าเนี่ยจ้าเนี่ยนะนะมันสระอาเหมือนกันนะครับ <laughs> โบราณถือว่าสัมผัสกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะตัวอื่นก็ได้นะก็ที่มัน ที่มันเป็นเสียงโทพิเศษโทเมืองนะเออก็ลงได้นะครับวรรคที่สามเนี่ยโอเคนะครับ อันนี้เนี่ยมาอู้ถึงวรรคที่สองเรียกวรรควรรคที่สามของบาทก้อมนี่เราใช่ไหมอ่าเห็นไหมอันนี้มันจะต้องอ่าเนี่ยเนี่ย จะต้องเน้นให้มันเป็นการสัมผัสสระนะครับเห็นไหมเนี่ยใต้วรรคที่สามเนี่ยต้องเหลวมาหาแบบสระกับใสเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไว้นะเหลวมาหาไว้นะ ยกเว้นอัน ยกเว้นสระไอสระไอนี่มันเป็นเสียงจัตวานะเป็นไหวนะครับ เป็นไหมนะครับไม่เป็นไข่เป็นไผ่อย่างนี้นะครับเห็นไหมเออถ้ามันเป็นอากรรมนะมันก็เอามาย้ายมาไว้ทางบนทางทางหน้าเพศนะครับแล้วก็ลงด้วยเสียงอะไรอย่างก็ได้นะครับเออเออไม่ใช่เสียงอย่างก็ได้นะอากรรมไหนก็ได้ที่มันเป็นเสียงอันสามัญนะครับเพราะว่าอันวรรคที่สามของบาทก้อมนี่เพิ่งกำหนดว่าเฮ้ยมันเป็นเสียงสามัญครับอ่าแล้วท่านก็แต่งเป็นหัวเฮยงเห็นแล้วก็มาโอเคนะครับ อ่าผมก็อู้ไปเลยเตือนอะไรบ้าง สำหรับอันวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่สามนี่นะครับแม่แม่มันก็หลักการเดียวกับไอ้บาทที่หนึ่งนะเห็นไหม ท่านจะเหลียวแบบอันสละก็ได้นะก็เหลียวหาแบบสละก็ได้นะหรือจะเหลียวหาแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้นะลอยก็แป้งไงมันอันนี้เหลียวแบบ แบบเนื้อเรื่องนะ <laughs> มันอ้อยอ้อยมันแบบมีแอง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 อ้อยอ้อยอะไรแม่นั่นแหละ ผิวงามม้อยลอยเป็นที่ดาวแปลงแห่งยักษ์ <laughs> เนี่ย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 โอเคนะครับมั้ยอันนี้แปลงก็แห่งยักษ์นี่มันถือว่า อ่าอันอันเดียวเขาก็อุ้มกับอัน อ่าวรรคที่สามอ่าวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะของแต่ละวรรคนะอ่าเนี่ยไหมของวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ยอ่าเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเห็นไหมอ่าเป็นวรรคเดียวกันนะ อ่าประเดี๋ยวเขาแยกแยกออกไปเป็นสองวรรคอย่างนะครับมาโอเคนะครับเพราะเหตุที่เปิ้นถือว่าอันเป็นสองวรรคนะเปิ้นเปิ้นอาจจะสัมผัสภายในก็ได้นะล่างอาจจะเป็นกลางไข่ล่างไข่อย่างก็ได้หรือล่างอืม อ่าอ่าอย่างก็ได้ตัวล้ออันนี้เห็นไหมอ่า ก็ได้นะก็เป็นการสัมผัสในนะก็เหมือนอันตัวลุ่มเนี่ยไหมอันนี้สัมผัสสระใช่ไหม เป็นธิดาแปงแล้วก็แห่งยักษ์ สระแองสระแองใช่ไหมเนี่ยแปงแห่งยักษ์เนี่ยอันนี้มันก็ม่วนนะมันถือว่ามันเป็นการสัมผัสภายในวรรคนะใช่ไหมประเดี๋ยวเขาแยกเป็นสองวรรคแล้วก็โอเคนะมันก็ถือว่า เออก็นึกถึงว่าสมัยที่มัน <laughs> ถือว่าเป็นวรรคเดียวกันกันแล้วกันนะครับใช่ไหมสำหรับ วรรคที่สามหรือวรรคที่สี่ของบาท บาทก้อมเนี่ยเห็นไหมอ่าก็ไม่จำเป็นจะต้องสัมผัสอัน สระนะครับเห็นไหมคือใจหลักการอันเดียวกับวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยเห็นไหมคือเน้นเป็นการสัมผัสเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่าถ้ามันสัมผัสอันอัน สระได้แล้วก็ดีนะครับนุ่งไว้ ผิวใสเออพอดีมันสัมผัสสระได้ไหมสระไอสระไอ ผิวใสโอเคนะเห็นไหมอ่า อ่าโอเคแล้วก็ไหมอันนี้มันถือว่าเป็นสัมผัส อ่าสระก็ได้ก็ดีไปแล้วก็ดีไปไหมก็เหมือนไอ้วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนั่นแหละเห็นไหมนี่มันเป็นสัมพันธ์สัมผัสเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนเอาละ เรื่องสัมผัสเราหูแล้วนะครับเห็นไหม อันค่าวโบราณนั่นนะ <laughs> ที่เปิ้นจะทำให้มันม่วนนักม่วนหนานั่นนะครับเห็นไหม เปิ้นเน้นอันอันสามสี่อย่างนะครับ ที่จะให้ค่าวมันม่วนก็คือเอกทรงนะครับ <laughs> เปิ้นหันเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้เสียงโทพิเศษไม่ได้ก็เอาเอกทรงใส่นะก็เอกทรงนะ <laughs> เอกทรงนี่มันหมายถึงไม่เอกเสียงเอกไม่เอกเสียงโทนะครับแล้วเสียงเอกแล้วก็เสียงโทนะก็สี่แบบนะครับ <laughs> แล้วเอาไปส่งเลยไหมเสร็จแล้วก็มีอักษรกู้นะใช่ไหมอักษรกู้ใช่ไหมไอ้ภาพก็พระใช่ไหมเนี่ยอักษรกู้เนี่ยเนี่ยมันเป็นใช่ไหม อ่าแล้วก็สระกู้นะใช่ไหมสระกู้ใช่ไหมอ่าอ้อยลอยอย่างเงี้ยนะใช่ไหม แล้วมันจะม่วนไปเองนะใช่ไหมอ่าแล้วก็กำซ้ำม่วนนะครับซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยอ่า ซ้ำไปซ้ำมาไปไปมามาไปมา ไปนู่นไปนี่อย่างเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงมันซ้ำม่วนเป็นห้องว่าซ้ำม่วนแล้วก็ ถ้าถ้ามีโอกาสใส่ก็ใส่ลงมาแล้วก็ <laughs> แล้วมันจะม่วนไปเองนะครับเอามาไล่ก่อนแล้วนะก็ไหม ภาพพระนะครับไอ้ภาพก็พระเนี่ยมันเป็น <laughs> ตัวพอพอนะไอ้ภาพพระนะครับภาพพระเห็นไหมเป็นพอพอก็เป็นอักษรกู้นะถือว่าเป็นอักษรกู้นะภาพพระจน <laughs> พุงคนอ่า อ่าต่ำจ้าไอ้ต่ำเนี่ยมันเป็นอันไม่เอกเสียงเสียงเอกนะครับไม่ต่ำจ้า ต่ำนะ อันนี้เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหมไม่เอก ส่งเสียงตีเนี่ยต่ำจ้า อ่าบ่อาจลังอาจนั่นก็เป็นเอกนะครับไหม อ่าอันเนี้ยเป็นเสียงเอกนะครับอาจนะครับบ่อาจนะไหมอาจอาจ อาจเป็นเสียงเอกนะครับไอ้บอนี่มันก็เป็นไม่เอกเสียงเอกนะบอบอเห็นไหม ไม่เอกเสียงเอกไอ้บอเนี่ยฮะเอามาส่งลังบออาจลัง <laughs> เนี่ยเอาเอกมาสองเอกนะมาส่งลังเนี่ยเห็นไหมกลัวใคร <laughs> กลัวใคร <laughs> อันนี้มันเป็นคำไทยนะครับ <laughs> พวกเอามาป่นกันเมื่อสามร้อยปีไปแล้วนะท่านก็ไปไปถามเพิ่นเอาเองนะสามร้อยปีที่แล้วนะครับเอาต่อไปแล้วก็บาทที่สองเนี่ยเห็นไหม จักหงเรียบละเรียบนะครับเรียบอ่า เรียบเนี่ยมันเป็นเสียงโทนะครับเรียบนะ เรียบเนี่ยเรียบอ่า เรียบนี่มันเป็นเสียงโทนะครับอ่าเวทนะเรียบเวทมันเป็นเสียงโทนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นเอกทรงนะครับเห็นไหมอ่าเอกทรงก็บอกไปแล้วนะครับมามีไม่เอกเสียงเอกอ่าไม่เอกเสียงโท เสียงเอกแล้วก็เสียงโทนะครับเสียงเอกคืออาดเห็นไหมอ่าเรียบเป็นเสียงโทนะครับเห็นไหมเรียบเลาะแถมปอ ไอ้ทรงแล้วนะก็ส่งเสียงตีแล้วนะแถมปอมเป็นลอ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 เห็นไหม ลอลออักษรกู้นะฮะนิเวศคำใสใช่ไหมคำใสนะครับไหม หานยอดอ่าหานยอดนงไว้อ่า ผิวใส สว่างเนี่ยสว่างไอ้ใสกับสว่างนี่มันเป็นอักษรกู้นะเนี่ยเห็นไหมสอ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 นะครับมา สอสอเนี่ยมันมันเป็นอักษรกู้นะใส่กับสว่างเนี่ยมาแถมปอมันไอ้สว่างเนี่ยมันส่งสร้อยเนี่ยแม่สว่างไม่เอกถึงเอกนะส่งสร้อยแถมปอมันเป็นสว่างสร้อยทำตัว <laughs> มันเป็นยังได้สองกู้เลยนะมั้ยใส่สว่างแล้วก็สว่างสร้อยได้สองกู้อักษรกู้ <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้สว่างนี่มันส่งสร้อยตัวเองแม่ส่งเอกส่งใช่ไหมโอเคนะ มุขาวดี ผิวงามอ้อยลอยเนี่ยเนี่ยผิวงามเห็นไหม อ้อยอ้อยเสียงโทพิเศษลอยกับเสียงโทพิเศษมันเนี่ยเนี่ยอันผิวก็งามเนี่ยมันผิวอันจัตวางามเสียงอันสมันเนี่ยมัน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 มีเอกเนาะครับพวกใจ อันอันอักษรอันสระกู้เนี่ยอ้อยลอยอ้อยกับลอยเนี่ยเนี่ยไหมอ่าอันนี้เป็นอันอักษรกู้เลยไหมอักษรกู้สระอ้อยสระอ้อยเนี่ยอ้อยอ้อยลอยเนี่ยเป็นธิดาแปลง <laughs> อ่าอันนี้ แล้วก็แห่งยักษ์นะครับแห่งนี่นะครับไม่แห่ง แห่งเป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับไม่เอกเสียงเอกนะครับไม่แห่งแห่งยักษ์นะ อ่า แห่งยักษ์อ่าแห่งเป็นไม่เอกเสียงเอกทรงเสียงตีนะตีสั้นตีตายแห่งยักษ์ <laughs> เนี่ยทรงเลยมาแถมมาป้อเนี่ยอันว่าอันร้อยปีที่แล้วพูดถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเป็นวรรคเดียวกันใช่ไหม วรรคเดียวกันก็คืออันธิดาแปลงแห่งยักษ์ <laughs> เนี่ยแปลงกับแห่งเนี่ยเป็นสระกู้นะโอเคนะเนี่ยมันมันเชื่อมกับไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้สาม สี่ตัวหน้ากับไอ้สองตัวหลังเนี่ยมันมันเนี่ยมันก็ถือว่าวรรคเดียวกันเลยใช่ไหมอ่ามันม้วนนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขียนไว้นั่นนั่นแหละธิดาแปลงแห่งยักษ์ก่อนจะลงแห่งยักษ์อะไรมาเออมันไปเยี่ยมเอาละท่านหาแล้วนะครับเห็นไหม อ่าเอกทรงนะ <laughs> เอกทรงอันอักษรกู้นะอันสระกู้นะไหมกำซ้ำม้วนนะไหมมันเป็นมาซับใช่นักๆเรามันจะม้วนไปเองอันนี้คือลูกเล่นของข้าวโบราณเพิ่นนะครับเห็นไหมอ่าเนี่ยเนี่ยท่าน ท่านจะไปหาเขียนก็ <laughs> ก็นึกถึงข้าวโบราณพ่องนะครับมาทีนี้หามา เล่าต่อแล้วนะครับเห็นไหมอ่า อันกำมันน้อยประกอบสุดหงหินก็ไปพอแล้วนะครับโอ้เห็นผาสตังแล้วนะให้ผาซาด <laughs> ผาซาดผาสตังพังกะ หันสปะสเปะแล้วโอ้อันนี้มันจะบ้านคนนะเว้ยไม่ใช่บ้านมนุษย์ละโอ้ ใช่บ้านผีพายผียักษ์ก็บ้าอย่างไรนะเออเอาไหม กันสุดลงไปก่อนนะเราลงไปพอนะครับเห็นไหม อ่าต่อเลยนะภาพพระโจร ฝูงคนต่ำจ้าเออมันปราบประจนอันฝูงคนต่ำจ้าบ่อาจล่างกัวกัวใครอ่ะกัวใครก็กัวไผ่นั่นนะอ่ากัวใคร <laughs> เออเขาก็ไปมาสิบทิศแล้วนะครับไปแม่แม่พาประจนมาแล้วบอกกลัวไผ่แล้วลงไม่พอแล้ว <laughs> จักหงเรียบเลาะเออเอาเอาหงบินเรียบเลาะไปก่อนนะก็ <laughs> นิเวศคำใสก็อันนี้นะดำอันอันไอ้ปราสาทนั่นแหละปราสาทนิเวศปราสาท หันยอดนงไว้ <laughs> มีไม่ยิงตัวบ่เฮ้ย <laughs> เอาละผิวใสสว่างสร้อย <laughs> ผิวงามเว้ย เออ อันมุขวดีนี่หมูจักได้นะครับนะแต่เพิ่นบอกว่าเป็นมุขวดีชื่อว่ามุขดี มุขวดีผิวงามอ้อยลอย <laughs> โอ้งามอ้อยลอยเป็นธิดาแปงแห่งยักษ์โอ้เป็นลูกยักษ์โล <laughs> ลูกยักษ์อันนี้ปูหมูยักษ์ดีนะครับ <laughs> เป็นยักษ์แอนตี้อันอยู่ใกล้ๆฝั่งอันเมืองมนุษย์เพศนะครับมันมันเหมือนยักษ์ไก่ๆบนยักษ์หายนะครับอันนี้ยักษ์ดีนะครับอันต่อนะครับเนตรขนง <laughs> เนตรขนง <laughs> อันตาก็ไอ้ขนงเห็นไหมอ่าก็สม พระพัก <laughs> อันเนตรกิ้วขนงกิ้วสมพระพักตาสอดด้านแหล่องค์ <laughs> อันตาแวบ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 แหล่องค์หันองค์นะแหล่องค์ <laughs> หันเนตรน้องอ่า ต้องเนตรตาตนหัน หันตาของน้องแล้วมันมันต้องตาได้แล้วมันแวบ <laughs> อันเหมือนไฟลน วาบวับโวไม่ <laughs> วาบวับโวไม่โอ้มันมันมันไหม้ไปถึงหัวใจวะนั่นโอ้วับวับปู <laughs> เนี่ยมันหนุ่มกับใจหนุ่มกับสาวมาเจอกันมันเป็นยังไงมา ขาวซ้อนแดงโอ้โหผิวขาวซ้อนแดง <laughs> เห็นไหมมีแดงแดงขาวขาวเห็นไหมเหมือนแสงเตียนใต้ <laughs> อันงามวิไล มากนัก <laughs> มันอย่างมางามแต่ว่า จัก อ่าอันสัตตาหันอ่าก็น่าดีฮัก <laughs> หันหันแล้วมันรู้มันอย่างน่าฮักแต่เตรียมแตกได้ นางอินโอ้เหมือนนางอินเวลานางนางสวรรค์เวลาโอ้นางอิน <laughs> กิ้วโกงก้อม เหมือนดังวงศิลป์ อันวงศิลป์ตี้เปิ้นเคียนนั่นแหละ วง เป๋นวงอะ คิ้วโก่งก้อม ต๋าดำนิล ผ่องพรรณพ่ายแผ้ว ผ่องพรรณ โอ้ ผิว อันต๋าดำนิลน่ะผิวผ่อง แล้วก็ว่าพรรณแผ้วแผ้ว <laughs> เนื้อตั๋วก๋าย โอ้ ตึงเนื้อ อันตึงตั๋วตึงก๋าย บ่มีเป้าแป้ว โอ้โห มันใสวับแล้วนั่นนะ สั่ง อ่า เต้าฮอยแมว ขีดเล็บ โอ้ หมอกแมวขีดเล็บนี่มันก็ดูไม่มีนะ โอ้ มันเนียนแต๊ๆ มันเป๋นไงมา โอเคนะครับ อ่า อันนี้ก่ำลัง อัน <laughs> กำ ก็อยู่บนหงส์ อันขี่ผ่อไก๋ๆ นะก็ต๋าหันอยู่นะครับ โอ้ มีนางงามอยู่นี่เลยเว้ย <laughs> เนี่ยได้นะ โอ้ หันแล้วมัน <laughs> จ้องจ๋าได้นะ เนี่ยได้ มันเป๋นอย่างไรนะครับ วันพูกเฮาก็มาอู้กั๋นต่อนะครับ อ่า วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ